Honda Accord ปี ศูนย์สี่ ครับ สีสันรอบตัวให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเก็บสีฝากระโปรงหน้าหนึ่งชิ้นนะครับ ประมาณนี้เลยครับ กระโปรงหน้า ลอกล่อนชิ้นหนึ่งครับ รอบตัวสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เครื่อง สามพัน วี หก นะครับ เครื่อง วี เทค ใช้สำหรับระบบเบนซินบวกแก๊ส แอล พี จี ภาษี หกเจ็ด เล่มพร้อมนะครับ หลังคาซันรูฟนะครับ รถตัวท็อปสุดนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อ ยางปี ยี่สิบ นะครับ แม็กเดิมโรงงาน รอบตัวสวยเงางามนะครับ ภายในเบาะหนังสวยสะอาดนะครับ คอนโซลลายไม้ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบหมด กล้องถอยหลังพวงมาลัย เอส ไอ เอ็กซ์ Airbag Multifunction Cruise Control ใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์ออโต้ แยกอุณหภูมิซ้ายฝาเย็นฉ่ำทั่วทั้งคันนะครับ ภายในเบาะหนังสวยสะอาดนะครับ ม่านหลังไฟฟ้านะครับ หลังคาแท่นรูฟไฟฟ้าเปิดปิดได้ปกตินะครับ ประมาณนี้เลย รอบตัวสวยเงางาม ทรงดีครับ ทรงผู้ดี รถผู้บริหารเก่าครับ ขับขี่ดีมากครับ ช่วงล่างดีเลย ขายกันถูกๆไปเลยครับ เล้าๆ กุญแจรีโมทสองชุดนะครับ กดเปิดจากรีโมทได้นะครับ ฝาท้าย สองระบบนะครับ คันนี้เบนซินบวกแก๊ส แอล พี จี ติดแล้วครับ นิ่มๆเงียบๆ เลขไมล์สามแสนกว่านะครับ เครื่องนิ่มๆเงียบๆเลยนะครับ ประมาณนี้เลย รถยนต์นนทบุรีไซน้อยนะครับ บอกว่าสวิตโฮมพาร์ค ต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับ เก็บสีแค่ชิ้นเดียวครับ หล่อๆเลย ขับขี่ดีมากครับ